สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ กลับมาที่ห้องเรียนวิชาภาษาไทยของเรานะคะอ่าวันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆมาอ่านหนังสือทบทวนกันนะคะ ภาษาพาที บทที่หก โรงเรียนลูกช้างนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านทบทวนรู้จักคำนำเรื่องกันก่อนนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเด็กๆมาชี้นิ้วแล้วออกเสียงตามคุณครูนะคะ แถว เชือก กล้วย หมู่บ้าน ควานช้าง วงกลม ละ กี่ ทำ ซ้ำ ใช้ เมื่อ ช้าง ท้าย กิน ฝึก ทุก จูง ของ คอย จับ จบ ครั้ง หลาย วันนี้ ครูใหญ่ กำลังใจ ค่ะ ต่อไปนะคะ หน้า ห้าสิบห้า นะคะ วันนี้เราจะอ่านทบทวนกันสองหน้านะคะ โรงเรียนลูกช้าง ใบโบกใบบัว และลูกช้างหลายเชือก ไปโรงเรียน โรงเรียนอยู่ท้ายหมู่บ้าน ควานโพพ่อของภูผาเป็นครูใหญ่ ช้างแต่ละเชือก มีควานคอยฝึก วันนี้ลูกช้าง ฝึกจูงหางกัน ควานช้างจูงใบโบก ไปต่อแถว ใบโบกใช้งวงจับหาง ช้างข้างหน้า ควานช้างจูงใบบัว ไปต่อแถว ใบบัวใช้งวงจับหางใบโบก ลูกช้างเดินตามกันเป็นวงกลม ฝึกซ้ำไปซ้ำมา ไม่กี่วัน ใบโบกและใบบัวทำตามได้ เมื่อฝึกจบทุกครั้ง ลูกช้างได้กิน กล้วย ได้กินอ้อย เป็นกำลังใจ อ่า เห็นไหมคะ อ้าว โรงเรียนลูกช้างนะคะ ก็จะมีช้างอยู่หลายเชือกเลยนะคะ แล้วช้างนี่ก็จะต้องไปโรงเรียนนะคะ โรงเรียนก็จะอยู่ท้ายหมู่บ้าน ควานโพนะคะ เป็นพ่อของภูผานะคะ แล้วก็เป็นครูใหญ่ อ่ะ ช้างแต่ละเชือกเนี่ย ก็จะมีควานคอยฝึกและก็ดูแลนะคะ วันนี้นะคะ ลูกช้างเขาก็จะฝึกจูงหางกัน ควานช้างก็จูงใบโบกเนี่ยไปต่อแถวนะคะ ใบโบกใช้งวงจับหางช้างข้างหน้า ส่วนใบบัวก็ใช้งวงจับหางใบโบกนะคะ เหมือนกัน ลูกช้างก็จะเดินตามกันเป็นรูปวงกลมเลยนะคะ เด็กๆ ฝึกซ้ำไปซ้ำมา แค่ไม่กี่วัน ใบโบกและใบบัวก็ทำตามได้ ฝึกจบทุกครั้งนะคะ ลูกช้างนะคะ ก็จะได้รางวัลก็คือเป็นกล้วยและอ้อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ อ่า เห็นไหมคะ ถ้าเด็กๆนะคะ ฝึกอ่านหนังสือทุกวันนะคะ ก็จะเก่งๆนะคะ ต่อไปนะคะ การบ้านวันนี้ ทำแบบฝึกทักษะภาษานะคะ หน้า แปดสิบหก ค่ะ อ่า เด็กๆเปิดมาที่หน้า แปดสิบหก เลยนะคะ ข้อสี่นะคะ ฝึกอ่านคำและเขียนคำแทนภาพ ฝึกอ่านคำในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ แล้วเราก็มาสังเกตดูรูปภาพไปด้วยนะคะ ว่าเป็นภาพอะไรนะคะ แล้วก็เป็นคำไหนเราจะเอามาใส่ตรงนี้นะคะ ในช่องว่าง คำแรกนะคะ อ่านตามคุณครูนะคะ กล้วย หาง อ้อย งวง วงกลม หมู่บ้าน โรงเรียน ควานช้าง ลูกช้างนะคะ อ่า ลูกช้างหลายเชือกไป นี่ครูทำตัวอย่างให้ดูแล้วนะคะ ลูกช้างหลายเชือกไปโรงเรียนนะคะ ก็เขียนคำว่าโรงเรียนไปนะคะ คำว่าโรงเรียนเราเขียนไปแล้ว เราก็กากบาททิ้งไปได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ ที่อยู่ท้าย ท้ายอะไรคะเด็กๆ อ่า ดูรูปภาพไปด้วยนะคะ ท้าย อ่า คำว่าหมู่บ้าน แล้วก็ไปเอาคำว่าหมู่บ้านมาเติมลงไปนะคะ ลูกช้างแต่ละเชือกมี มีใครคะ นี่ มีใครคะ อ่า เป็นผู้ฝึก อ่า ใส่ไปนะคะ วันนี้ลูกช้างเดินต่อแถวกัน ใช้ ใช้อะไรคะ ดูภาพค่ะ จับ จับที่อะไรคะ ช้างข้างหน้า แล้วเดินตามกันเป็น เป็นรูปอะไรคะเนี่ย อ่า ใส่ไปนะคะตรงนี้ เมื่อฝึกจบ เมื่อฝึกจบ อ่า ใครคะ ได้กิน กล้วย ใช่ไหมคะ เอาคำว่ากล้วยมาใส่ กินอะไรคะตรงนี้ อ่า เป็นกำลังใจนะคะ เด็กๆไปเอาคำในช่องสี่เหลี่ยมบนนี้นะคะ เอามาเติมให้ตรงกับรูปภาพนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อห้านะคะ จัดกลุ่มอาหารของช้างและคน เออ จัดกลุ่มอาหารของช้างและคน เขาก็จะมีตรงนี้นะคะว่าช้าง อ่า มีกล่องตรงนี้นะคะ ให้ไปใส่อาหารที่ช้างรับประทานหรือกินได้นะคะ ต่อไปช่องตรงนี้ก็คือช้างและคน เออ อาหารอะไรคะที่ช้างและคนเนี่ยก็กินได้เหมือนกันนะคะ ส่วนตรงนี้คน คนอย่างเดียวเลยนะคะ อ่า มีอาหารอะไรบ้างที่คนกินได้นะคะ รับประทานได้ สังเกตดูดีๆนะคะ อันนี้ช้างกินได้นะคะ แต่คนกินไม่ได้ อันนี้ช้างและคนกินได้เหมือนกัน ส่วนตรงนี้คนกินได้ แต่ไม่ใช่อาหารของช้างนะคะ เอามาใส่ตรงช่องนี้นะคะ ก็จะมีอ้อย มีกล้วย สับปะรด ไผ่ ไผ่ ต้นกอไผ่นะคะ อ่ะ ปลา ไข่ หญ้า ใบไม้ และก็คำว่าข้าวนะคะ เด็กๆ อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาเติมนะคะ อ้าว คำไหน เอ่อ อาหารไหนคะที่ว่าช้าง ช้างกินได้คะ แต่คนกินไม่ได้นะคะ ช้างกินได้ เอามาใส่เลยค่ะ อ่ะ กล้วยนะคะ แล้วช้างและคนกินได้ไหมคะกล้วย อ่ะ กินได้ เราก็เขียนลงไปตรงช่องนี้ด้วย และคนกินกล้วยได้ไหมคะ ได้ เราก็ใส่ ถ้าอาหารชนิดไหนเนี่ย กินได้ทั้งคนและช้างหมดเลย เราก็ใส่ไปสามช่องได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ครูจะทำตัวอย่างให้ดูอีก อ่ะ ไผ่ ช้างกินไผ่ได้นะคะ แล้วช้างและคนกินได้ไหมคะ ถ้ากินไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่นะคะ อ่ะ ถ้ากินไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่นะคะ อ่า แล้วต่อไปอะไรคะ คนกินได้มีอะไรอีกไหมคะ เด็กๆ ลองดูนะคะ สับปะรดนะคะ อ่า ก็ช้างกินได้ไหมคะ กินได้ ช้างและคนกินได้ไหมสับปะรด กินได้แล้วก็ใส่ตรงนี้ไปด้วย คนกินสับปะรดได้เราก็ใส่ไปตรงนี้นะคะ อ่า วันนี้นะคะ อ่านหนังสือทบทวนนะคะ ภาษาพาทีบทที่หก หน้า ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า แล้วก็ทำแบบฝึกทักษะภาษาหน้า แปดสิบหก และ แปดสิบเจ็ด นะคะ เด็กๆ อย่าลืมนะคะ ฝึกอ่านหนังสือบ่อยๆ ฝึกซ้ำไปซ้ำมาเหมือนใบโบกและใบบัวนะคะ จะได้เก่งๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูแนนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ